สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพนะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดบางพระนะครับ ครับ วันนี้โอ้โห คนเยอะแยะมากเลยครับ จะพาทุกคนมา กราบหลวง พ่อเปิ่นวัดบางพระแล้วก็ ชม จะพาชมวัตถุมงคลนะครับ แต่ ไม่ทราบว่าจะได้ ชมกันมากน้อยขนาดไหนก็ต้อง รอติดตามครับ เพราะว่าดูแล้วด้านใน คนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยว พาทุกคน มากราบหลวงพ่อเปิ่นตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ เป็นโซนด้านนอก บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันเรียบร้อยแล้วก็มานี่แหละครับ กราบขอพรหลวงพ่อเปิ่นกันก่อน อันนี้ นี่เลยครับ พ่อเปิ่น วัดบางพระ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนู่นดีกว่าครับ กุฏิพระอุดม ประชานาถหลวงพ่อเปิ่น ด้วยเลยครับด้านใน นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันว่าจะมี ผู้คนเยอะแยะมากมายขนาดไหน ครับทุกคนครับเข้ามาด้านในแล้วครับ นี่ครับ นี่เลยครับ โอ้สรีระสังขารของหลวงพ่อก็อยู่ ด้านในนี้เลยครับนี่ครับโอ้โห คนเยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้ยโอ้ ครับ ลงหน้าหน้าทองโอ้นี่เลยครับ วันนี้ก็คงจะ รอ เจิมหน้าทองกันนะครับครับโอ้ยคิวยาวเลยครับทุกคน ครับ นี่ครับวัตถุมงคล วันนี้รุ่นเก่าๆของนั้นเลยครับนี่ ปีรุ่นเก่าแล้วครับทุกคนนี่ ราคานี้ตามนี้เลยนะครับ คนเยอะครับทุกคน คงจะไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ มากนะครับเพราะว่า ประชาชนก็ มาเช่าบูชาวัตถุมงคลของ หลวงพ่อกัน เยอะแยะเลยนะครับเนี่ย นี่เลยครับ อืม ใส่ดักทรัพย์ครับ ดักเงินดักทอง ร้อยห้าสิบ โอ้นี่ สองห้าหกสามครับ สี่หมื่นครับอืม รูปหล่อ สามหมื่นห้า ด้านใน สี่หมื่นห้าครับพศสองห้าสามห้านะครับ นี่ สองห้าสามเจ็ด หมื่นห้าครับ อันนี้สามร้อย นี่ครับ ในกรอบตั้งหน้ารถนะครับนี่
จะบูชาหลวงพ่อเปิ่นแบบนี้ไปห้อยที่ร้านไหม
พระพิฆเนศ ห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบครับสี่ร้อยห้าสิบ ดูด้านในครับ สามพันโอ้หลวงพ่อเปิ่นนั่งเสือครับ อันนี้นางกวัก นางกวักนี่นะครับนี่ครับนางกวัก หกร้อย นี่ก็หกร้อยเหมือนกันครับ ครับ นี่หกร้อย โอ้นี่ครับ ตั้งหน้ารถครับหลวงพ่อเปิ่น หกร้อยหมดเลยครับนี่ครับหกร้อย สี่ร้อยห้าสิบครับ อันนี้ ห้าร้อยครับ ห้าร้อยนี่เท่าไหร่เอ่ย ราคาไม่มีครับราคา สามร้อยครับอันนี้สามร้อย นี่สามร้อยครับนี่สี่ร้อยครับ สี่ร้อย นี่ครับ ฝากใบเสริมดวงบูชาหนึ่งร้อยบาท ใบฝากเสริมดวง โอ้โหเยอะแยะเลยครับทุกคน ก็ จดละเอียดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่า ประชาชนเขาก็จะเช่าบูชากัน จะอาจจะบอกราคาได้ไม่ครบนะครับ แปดร้อยหกร้อย สี่ร้อย อันนี้สามร้อย สามพันก็มีครับสามพันนี่ครับ สามพัน สามร้อยสามร้อย ดึงหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยมีหลายรุ่นครับทุกคน สองร้อยห้าสิบหนึ่งร้อย ห้าร้อย หกร้อยห้าร้อย
สี่
<laughs> นี่ครับ ห้าสิบบาทก็ม
พี่เอา
ี
ปีหกสี่นะพี่
สองร้อยห้าสิบ
ครับ ห้าสิบนะ ครับ เอาเหรียญหนึ่งพี่
นะครับ ชมชมกันนะครับ บางทีก็ราคาก็ บอกได้ไม่ครบหรอกครับ เพราะว่ามีหลายราคามากเหลือเกินครับ
ใส่นี่ด้วยเนาะ
หยิบเลยหยิบเลยครับ
นี่นะครับ สามร้อย
放小鸡壳หรือ放เปา
นี่เลยครับ
เขียวหมวก
เออ ต้องหาลุงขวดก่อน เก็บผ้าเลย
<laughs>
เออลุงขวดเก็บผ้าไปนะ เก็บผ้าเก็บเต็นท์ไปเลย
นี่เลยครับ
เต็นท์ก็โทษไง เต็นท์เขาเก็บไม่ได้ลุงขวดมาก่อน
โอเลทครับเลทสี่พันครับเลท
ลุงขวดเก็บผ้าก่อนผ้าผูก
นี่
เต็นท์อ่ะพรุ่งนี้น่าจะได้ลุงขวดก่อน
ก็จะพยายามถ่ายเก็บราคาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ว่าเยอะแยะมากมายเลยครับ
ฮัลโหลครับ ลุงเก็บผ้าได้เลยเท่าไหร่เคลียร์บิลด้วย
นี่ครับ
เก็บผ้าได้เลยวันนี้ได้ป่ะเก็บวันนี้ได้ป่ะ เดี๋ยวผมได้เดี๋ยวผมไม่ไม่ตกนะผมเพิ่มมาแล้วแล้วไม่เปียกไม่ต้องซัก
อันนี้ครับ
เดี๋ยวผมได้ตามเต็นท์ต่อถ้าเก็บลุงเก็บผมก็ตามเต็นท์เลย
มีหกสามนี่ครับ
เอานะเดี๋ยวผมโทรตามเต็นท์นะ
ตรงนี้บ้างครับ ตรงนี้กันก่อน มีเก้าพันห้า แปดพันห้า นี่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ สองพัน สองพันห้า นี่สามพันห้า นี่กุมารทองก็มีครับ สามพัน สองพัน นางกวักด้านในครับ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แปดร้อย เอาที่ เอาที่ เอาที่ผมจะเก็บให้ได้นะครับ เพราะว่า ผู้ประชาชนมากับหลวงพ่อเยอะครับ ก็จะเป็นการเกะกะ เก้าพัน หมื่นสาม โอ้องค์ใหญ่ครับนู่นครับ สองหมื่นสาม อันนี้เสด็จพ่อรอห้าเท่าไหร่เอ่ย สิบร้อยพันแปดหมื่นโอ้องค์ใหญ่ครับ ห้าพัน สองพันห้า สามพันห้า สามพัน นะครับ ครับ ดูสิครับทุกคนโอ้โห ประชาชนเข้ามาทั้งคนต่างชาติแล้วก็คน คนไทยนะครับ เข้ามากราบขอพร หลวงพ่อเปิ่นกัน แล้วก็มาเจิมเจิมลงหน้าหน้าทองกันนะครับ นู่นครับรอคิวกันยาวเลยครับ ลงหน้าหน้าทองกัน
ไอ้จ่าเลขสามสิบสองใช่ไหม
อืม โอ้ยคนเยอะครับทุกคน นี่เลยครับ บรรยากาศก็จะได้กันประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ตรงจุดที่เช่าบูชาวัตถุมงคลน่ะ เราไปเบียดกับเขาถ่ายมากนะก็ดูไม่ดีครับ เอาเอาที่เอาที่ได้ครับ เอาที่ได้ นะครับ องค์ใหญ่ เยอะครับ เยอะครับทุกคนครับ สรีระ ครับกำลังรอคิวเจิมหน้าผากกันครับเยอะแยะเลย ไปครับ เยอะครับคนเยอะครับทุกคน ก็ นี่ครับ น้ำมนต์ครับน้ำมนต์ก็ตักไปไปดื่มไปกินไปอาบกันก็ได้นะครับ นี่เลยครับ น้ำมนต์ของหลวงพ่อ ครับคลิป นี้ก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่าคนเยอะเหลือเกินครับวันนี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ